ไม่อยากแบบเหมือนเพื่อนคนอื่น คือทุกคนโอเคอยู่แล้วแฮปปี้ก็ดีใจด้วย แต่ว่าไม่ได้แบบมีภาพว่าวันหนึ่งฉันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ คือเราแฮปปี้ดีแล้วอะ
ไปเที่ยวมาเป็นไงบ้าง
ไปเที่ยวไหนบ้างอะไปเยอะมาก
เราทำไมเดี๋ยวนี้ทำไมเที่ยวแบบเก็บแต้ม
ไม่คือก่อนหน้านี้ไปต่างประเทศใช่ป่ะ แล้วก็ไปนานมาก แล้วพอกลับมาเนี่ยก็ต้องอยู่ภูเก็ตอีก2อาทิตย์กักตัวใช่ป่ะ แล้วก็หลังจากนั้นน่ะก็มีทริปไปแบบทำบุญ ไปไหว้พระขึ้นถ้ำอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ไปขอเรื่องความรักโดยพิเศษ
ไม่ได้ขอเรื่องความรักเลย ไม่เคยขอเงิน ขอธุรกิจค่ะเซวาให้เจริญรุ่งเรือง ตอนนี้มันต้องอย่างนี้แล้ว
แล้วอย่างปีนี้มันทะลุเป้าเลยมาเพราะว่า
โควิด2ปีก็เหนื่อยนิดนึง แต่ว่าก็ยังดีที่แบบเฮ้ยมันไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็ยังไว้ใจแล้วก็ใช้ของเราอยู่ แต่ว่าก็ปีหน้าก็หวังเยอะเหมือนกัน
พี่วุ้นก็ยังดูแลทุกคนเหมือนเดิมใช่ไหมคะแบบน้องๆในทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรนะ
ยังดูแลทุกคนเหมือนเดิมใช่ไหมคะอย่างน้องๆในทีม
อ๋อ เหมือนเดิม คือจะบอกว่าบริษัทวุ้นอะพนักงานไม่ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยไม่มีใครออกไปไหน ทุกคนก็ยังอยู่ แล้วก็ดูแลไหวอยู่
การบริหาร
กระทบเยอะไหมอ่ะ
ฮะ
ผลกระทบมีเยอะไหม
มีค่ะ ก็มีแหละ เพราะว่าโควิดทุกคนก็ใช้เงินน้อยลงหรืออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโชคดีที่เราทำมาก่อนหลายปีไง เราก็มีลูกค้าประจำที่เขากลับมาซื้อซ้ำหลายรอบอะไรเงี้ย มันก็เลยยังอยู่ได้ แต่ว่าโควิดก็มีตกไปบ้างเยอะอะค่ะ
เราเจ็บไปเยอะไหม
ไม่ถึงขั้นนั้น
รอบ
แต่ว่ามันก็เสียดายที่แบบเป็น2ปีที่เราน่าจะโกยได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าก็ยังดีที่เรายังแบบทำให้แบรนด์เรายังอยู่ในใจของประชาชนอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะไม่งั้นแบบบางเราก็เสียดายบางคนทำมาแล้วก็แบบท้อก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็สู้ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรเราก็ไปต่อได้
เห็นว่าปีหน้าก็เตรียมลุยแล้วเนาะ
ปีหน้าน่ากลัวมาก โปรเจกต์เยอะมาก ก็เตรียมเหนื่อยค่ะ เตรียมเหนื่อยแล้วหวังว่าเศรษฐกิจจะดีใช่
นอกจากของเราดีด้วยเรายังมูเก่งด้วย
มูเก่งด้วย ก็พยายามค่ะ ตามพี่มดดำไป พี่มดดำเป็นพรีเซนเตอร์ของเซวาไง ก็เลยแบบ เฮ้ยเขาบอกว่าไปไหว้ที่นี่แล้วจะดีนะ เพราะว่าชีวิตเขาแบบโอ้โห เงินทองไหลมาเทมา เราก็เลยแบบพาไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยพาไปไหว้ค่ะ
เห็นเขาบอกขึ้นถ้ำแต่ละทีมันเหนื่อยมากเลยพี่บุญเป็นยังไงบ้าง
ขึ้นถ้ำ 5ชั่วโมง ขึ้นลง5ชั่วโมง ก็เหนื่อย แต่ว่าก็รู้สึกว่า ถ้าแก่กว่านี้จะไม่ไหว แต่พอขึ้นไปอ่ะ
อ่า
เด็กแล้วก็คนที่แบบอายุมากประมาณแบบ70-80เขาก็ยังขึ้นได้อยู่เลยเพราะฉะนั้นว่าทุกคนน่าจะไหวอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
ต้องปิด
ทางเดินมันก็ยากแต่ว่ามันก็ คือถ้าแบบ เหมือนมันไม่ได้อากาศร้อนมากขนาดนั้น มันก็ยังมีต้นไม้เหมือนเดินป่าอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็สบายๆ
แล้วอย่างพอหลังกลับมาแล้วมัน
แต่ไปมันต้อง
success มา
เพิ่
แบบ
งกลับมาเองรอแป๊บนึงนี่ แต่จริงๆเราขอเผื่อปีหน้าแต่เราอ่ะไม่ได้ของอะไรเกี่ยวกับวงการเลย
มันทันตาเห็นบ้างไหมพี่บุญ อ่า
แต่ว่ากลับมาเนี่ยก็แบบมีงานติดต่อเข้ามาเยอะขึ้น แต่ว่าส่วนใหญ่หลักๆอ่ะไป 100% คือไปขอเรื่องธุรกิจอย่างเดียว แต่ก็คงมีผลพลอยได้แบบงานก็เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เป็นไปขอเรื่องอื่นบ้างนิดนึงไม่มีเลยนะพี่
เหมือนเขาขอไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าความรักมันดีอยู่แล้วใช่ไหม
เออ
ก็โอเค ความรักคือก็ไม่ได้ปกปิดแล้วก็ไม่ได้เปิดเป็นอย่างเงี้ยแหละเหมือนเดิม
ที่ตั้งใจลุยงานหนักช่วงเนี้ยพี่วุ้นมี plan อะไรหรือเปล่าแบบว่าให้มันแบบเป็นหลักเป็นฐานอะไรขนาดนั้น
ก็เราอยู่ในวงการมานานแล้วอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราทำธุรกิจมันทำให้ต่อยอดไปในอนาคตได้ เพราะเราก็รู้สึกว่าเวลาที่ทำอะไรเนี่ย ตอนนี้ถ้าเกิดทำงานในวงการ คือเราก็อายุมากแล้วนึกออกปะเราก็คิดว่าพูดตรงๆเลยนะมันทำมานานแล้วจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นแบบ เราต้องมีธุรกิจที่มันมั่นคง แล้วก็ไปต่อในอนาคตได้จริงๆ แล้วเราก็ทุ่มเทกับแบรนด์ของเรามากค่ะ
ความรักก็ไม่ได้มุ่งไปมากหรือว่าแบบ balance
ก็ไม่ได้เน้นเรื่องนั้นน่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบ ต้องสู้อ่ะ <laughs> นึกออกว่า ความรักมันต้องปล่อยไปตามความรู้สึกกับธรรมชาติที่มันรู้สึกอะไรเงี้ย เพราะอย่างอื่นมันเหนื่อยกว่า เพราะฉะนั้นเราไปทำอะไรที่มันแบบ มันต้องใช้พลัง แรงกายแรงใจมากกว่าดีกว่า คือส่วนตรงนั้นเราก็ให้เป็นกำลังใจไปอะไร
แต่เขาก็คือ support เรา
ค่ะก็โอเคเลยค่ะ
ให้กำลังใจ
แต่ว่าก็ไม่อยากพูดเยอะโอ๊ย
จ้าค่ะ
เขาถึง
อยากเห็นแก๊งเพื่อนแบบเวทพูดคู่แบบสมหวังไปแล้วแบบเราแบบมีภาพ
เนี่ย ไม่ เลยค่ะไม่อยากแบบเหมือนเพื่อนคนอื่น คือทุกคนโอเคอยู่แล้ว happy ก็ดีใจด้วย แต่ว่าไม่ได้แบบมีภาพว่าวันหนึ่งฉันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ คือเรา happy ดีแล้วอ่ะคือเราไม่ได้มี คือเรียกว่าเราไม่ได้มีภาพว่า นี่คือความฝันของเราต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะว่าเราก็ มีประสบการณ์เยอะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเรา happy กับปัจจุบันแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นอนาคตถ้าดีก็จะได้เห็นกันเอง
อย่างคู่ของเพื่อนๆไม่ได้กดดันเราใช่ไหมพี่วุ้น
ไม่มีค่ะ เพราะว่าทุกคนเขาก็อยู่ตัวกันมีลูกกันไปหมดแล้วอ่ะเราก็ happy แบบในแบบของเราอะ
เห็นแบบไปชนท้องกับพี่พิตต้าไม่ชนใช่ไหมคะ
ไม่โดนค่ะ ใจเย็นค่ะไม่โดน
เป็นความตั้งใจแบบไม่โดนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยไงก็เลยแบบ แต่คนก็แซวหน่อยอะไรเงี้ยก็เห็นแล้วแหละ
คือมันห่างไกลเราไปเลยกับเรื่องลูก
ก็ ไม่อยากจะพูดไปเพราะว่าเดี๋ยวพูดไปมันก็จะมีหลายความคิดเห็นไงเรารู้สึกว่า อะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราอ่ะก็เดี๋ยวก็คงเห็นกันเอง เราไม่ได้ plan อะไรขนาดนั้น มีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่ได้ซีเรียส
เพราะว่าพี่ แป้งเองก็
ใช่ค่ะ น่ารักเนาะ
ล่าสุดเป็นแบบ
เป็นป้าอีกแล้ว
ยังไงบ้าง
<laughs> น่ารักค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่เมืองไทยก็รอไปเยี่ยมอยู่ค่ะ
ยังไม่ต้องเรื่องขนาด
อะไรนะ อะไรอ๋อ
อย่างพี่แป้งเขามีเซอร์ไพรส์พี่วุ้นจะมีเซอร์ไพรส์ไหม
ไปไกลนะเนี่ย เซอร์ไพรส์ไม่มีค่ะ <laughs> คือคิดว่าเราคุยกันก่อน ถ้ามีอะไรเราคุยกันก่อน แต่ไม่มีแน่นอนเพราะคุณว่าตอนนี้ก็ยังโอเค ค่อยๆใจเย็นนะจ๊ะ
เขาเป็นห่วงเราเรื่องการทำงานบ้างไหมพี่วุ้น
ก็มีนะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้หนักหนาอะไรมาก เพราะว่าเราก็สามารถรับมือได้กับทุกอย่าง
วุ้นอย่างพวกเพื่อนๆพวกวีเจรุ่นเราเขาก็มีท้องมีลูกอย่างเงี้ยมันมีความเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนไปไหมว่าเออเราอยากมีบ้างหรืออะไรยังไง
อยากมีลูกอะไรอย่างเงี้ยหรอ คือ จะบอกว่าคุณก็มีเพื่อนอีกเยอะแยะมากมายที่ไม่มีลูกเหมือนกัน มันครึ่งต่อครึ่งเลยอ่ะ คนที่มีลูกก็จะมีความสุข แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีอะไรมาเล่าในแบบของตัวเอง แต่ส่วนคนที่ไม่มีก็จะมีความสุข อีกแบบนึง ไม่เหนื่อยมากอะไรแบบเนี้ย คือเราอ่ะไม่ได้อยากเป็นแบบไหน เราแค่รู้สึกว่าถ้าเราพร้อมทุกอย่างก็คงมี อะไรเกิดขึ้น แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้คิดอะไร
แล้วทุกวันนี้ความสุขของเราคืออะไรอ่ะ
ทำงานค่ะ สร้างแบรนด์ให้ดังๆ อยากรวย
แต่เราก็รวยแล้วนะเพราะว่าปีหน้าจะไปเมืองนอกนี่จะไปแบรนด์
ก็จริงๆจริงๆพอมันเริ่มแล้วอะค่ะ ตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้ปีที่5คุณอยากให้มันโตขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นพอปีนี้ปีที่5แล้วเนี่ย หลังจากนี้อีก6ค่ะ หลังจากนี้อีกแบบหลายๆปีอะไรอย่างเงี้ย มันก็ควรจะโตขึ้นตามที่เราหวังไว้เหมือนกัน แต่ว่าก็มีเป้า ถ้ายังไม่ถึงเป้าก็แสดงว่ายังไม่สำเร็จตามนั้น
แสดงว่าทุกวันนี้งานก็ดีเราก็ดี
โอเค <laughs>
ความสำเร็จของเราคืออะไรพี่วุ้น
ก็ เหมือนกับตอนนี้ค่ะวุ้นคิดในเรื่องของชีวิตส่วนตัววุ้นนะ happy ดีอยู่แล้ว มันไม่ได้ ประสบความสำเร็จว่าต้องโหจัดงานแต่งงานต้องมีลูกกี่คน อันนั้นคือมันเป็นแบบมาตรฐานของแต่ละคนสำหรับวุ้นเนี่ยวุ้นรู้สึกว่าทุกวันนี้ วุ้น happy กับชีวิตที่มันเป็นแล้วก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน แล้วก็รู้สึกว่าเราตั้งใจทำงานของเราให้ดีที่สุด แล้วถ้าเกิดแบบงานของเราที่เราตั้งใจอ่ะมันมี feedback กลับมาดีมาก แล้วก็แบบทำให้เรารู้สึกหายเหนื่อยอะไรแบบนี้อันนี้คือเรารู้สึกว่าเราแบบ ประสบความสำเร็จแล้วแหละ แต่ว่าจุดสูงสุดอ่ะวุ้นยังพูดไม่ได้ว่าประสบความสำเร็จขั้นไหนเพราะวุ้นยังปั้นอยู่ให้มันโตขึ้นไปอีก
อย่างบางคนแบบ ครอบครัวมีความสุขบางคนแบบว่าชีวิตคู่สมหวังแบบพี่วุ้นทำงานหนักๆความสำเร็จของพี่วุ้นคืออะไร
คือจะบอกว่า เมื่อกี้ที่วุ้นบอกไปว่าแต่ละคนมีความสุขไม่เหมือนกันนึกออกปะมาตรฐานที่แบบทุกคนมีความสุขไม่เหมือนกันของวุ้นเนี่ยโอเคถ้าทุกวันนี้คนรอบข้างวุ้นคนครอบครัววุ้นคนที่วุ้นรักเพื่อนวุ้นที่อยู่กับวุ้นเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ยัง support วุ้นเหมือนเดิมยังเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมแค่นี้วุ้นก็ happy แล้ววุ้นไม่ได้ต้องมานั่งว่าแบบเดี๋ยวจัดงานยิ่งใหญ่อลังการหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้คิดอย่างนั้นแค่แบบทำงานไปแล้วก็ทำงานให้มันดี